รอจังหวะพอดีเลยเมื่อกี้
สัมภาษณ์นะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ เพราะว่าเป็นการแบบทำงานกับ บริษัทต่างชาติ แต่ว่าบวงสรวงแบบไทยสุด
งงไหม
ๆ เขางงเขาถามเราตลอดเวลาว่า อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ อันนี้ทำอะไรอยู่คะอย่างนี้
การทำงานยากไหม
เรื่องนี้ก็คิดว่าทำงานยาก แต่ว่าต้องแบบจัดสรรดีๆ แล้วก็manage ดีๆอ่ะมากๆอย่างเช่นในกองถ้ามีคนจีนต้องมีล่ามด้วยประมาณ2คนอะไรเงี้ยเพื่อแบบสื่อสารกัน เนาะแล้วก็ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นความยากมันอยู่ที่ว่าเรา จะเอานักแสดงไปถ่ายที่จีน ด้วย เพราะว่าจะมี พลังภายในวิทยายุทธ
ไม่บอกเลยเหรอ
บอกเลย
หน้างึกหน้าแบบ
มันเป็นกิมมิคอยู่แล้ว
นึกว่าแบบค่อยนึกว่าแบบจะให้ทุกคนแบบติดตามดูอะไรอย่างนี้
อ้าวนั้นไม่บอกดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
โอเค
<laughs> ไม่ทัน
บอกกิมมิกนิดหน่อย
กิมมิคนิดหน่อย แล้วก็มีความใส่จริงๆบทอะค่ะ มันมาจากนิยายจีน แล้วก็เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีน แล้วเขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาทำเป็นนิยายอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะบทก็มาจากจีนเลย แล้วเราก็ให้ทีมบทเราแปล อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องปรับวัฒนธรรมต่างๆให้เข้ากับไทย ด้วย แต่ก็ จะต้องมีพวกกำลังภายในที่แบบแต่งตัวเป็นจีน แล้วก็ไปถ่ายที่เมืองจีนที่เป็นแหล่งถ่ายวิทยายุทธเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องปรึกษากับฝั่งนู้นดีๆ ความยากน่าจะประมาณนี้
แต่ว่าเราต้อง ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะดูจาก part การร่วม
ใช่ จริงๆ โปรเจกต์นี้แบบเตรียมตัวกันมาแบบ 3-4 เดือนแล้ว แล้วก็แบบเงียบเลย แต่ว่ามัน
เงียบกริบ
เงียบเกิน
กลัวทุกคนรู้ก่อนตอนแรกเราก็แบบ
เงียบเกินแก
ใช่
แอบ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 มันอย่างยาวนานย่องย่องอยู่
แล้วเราแอบได้ไหม
ก็แอบได้อยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ต่อครับต่อ
ความพิเศษก็คือเอาจริงๆ ตอนนี้เรามี3คู่เนาะแต่ละคู่อะแทบจะแตกต่างกันเลย โดยสิ้นเชิง สิ้นเชิงไหม สิ้นค่ะ สิ้นเชิง เนาะ ก็น่ารักดีอย่างคู่ ฝั่งนี้ มันเล่าได้แค่ไหนก็ไม่รู้คุณแม่
นิดนึงนิดนึง
จิมจี๊บจิ๊บจี๊บเนาะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเขียนนิยาย ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักเขียนนิยาย แต่ละคนก็จะเป็นเทพงานเขียนนิยายแบบคนละ part กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบของคุณติวเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบคือถ้าในจีนเขาจะเรียกว่านี่เทพเนี่ยเป็นเทพเป็นเทพในแต่ละสายการเขียนนิยาย ส่วนติวเตอร์ชื่อชาญ จะเป็นมหาเทพ ที่เขียนได้ ทุกแบบทุก part อย่างเงี้ยก็จะเป็นมหาเทพ
มหาเทพสื่อเอยเย่
บอกเขาไปเลย
บอกไปเลย
บอกแล้วไม่คือทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมีอยู่ในนิยายครับผม
ทุกคนรู้จริงไหม
จริงจริงจริง
อ๋อจริง
ทำไมมันถึงเป็น ที่มาของเกมรักใต้บรรทัดใช่ไหมคะ
ก็คือ ชื่อมันคือรักใต้บรรทัดแต่จริงๆในจีนอ่ะจะชื่อประมาณว่าสงคราม นักเขียนอะไรแบบเนี้ยพอมาในไทยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอออยากให้มันละมุนละม่อมลงอะไรเงี้ยก็คุยกับทุกคนว่าโอเคนั้นตอนแรกมาอันแรกก่อนคนงงแล้วสรุปชื่ออะไรเพราะว่าชื่อแรกมันคือเกมรักใต้บรรทัด พอมาจริงๆคือรักใต้บรรทัดเอาเกมออกเดี๋ยวมันสนุกเกินเข้าใจไหม ก็คือโอเครักใต้บรรทัดจะได้ดูอบอุ่นอย่างนี้
แล้วกับทำงานน้องๆทั้งสามคู่อะค่ะแล้วก็คนอื่นๆด้วยเป็นยังไงบ้างการยากง่ายยังไงบ้างในแต่ละ part
ยากง่ายยังไง ก็ไม่ยากนะคะถ้าน้องก็ไม่ดื้อ จริงๆ
ฮะ เสียงสูงนะ
จริงๆ
<laughs> เสียงสูงนะพี่ก้าว
แต่ก็เห็น หน้าค่าตามมาแล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วอย่างติวเตอร์ยิมกับมาร์คเจมอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานแล้วก็มีน้องคนอื่นๆที่แบบได้ร่วมงานเพิ่มเข้ามาแล้วก็ ก้าวว่ายากสุดก็คือน่าจะเป็นการทำงานร่วมกับนักแสดงจีน แหละเพราะว่าเขาจะต้องพูดไทย ก็จะสำเนียงเขาก็จะน่ารัก
น่ารัก
ในเรื่องต้องพูดไทยด้วยเขาก็จะต้องมานั่งคิดว่าสิ่งที่ นักแสดงไทยพูดไปแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย ลองสัมภาษณ์เขาไหมคะ อ่ะลองดู
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเซลครับ
อ่า อีกคนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
Yeah.
ได้อินสตี
你们好。
Yeah.
Hello.
Yeah.
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยเพื่อน
สวัสดีครับ
Yeah. What's your name?
ผม ชื่อผมนาย
ผม
ชื่อโคนัน
Yeah.
น่ารักไหมล่ะก็คือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่พอมาชื่อไทยเราเพื่อการเรียกง่ายของดิฉันเขาก็เลยชื่อเซลกับโคนัน
อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเล่นเป็นอะไรบ้าง
อ่ะมาแม่ เอาใครก่อนน้องยิม
ครับ
เขารู้จักเราน้อยสุดป่ะ
โอเค
เธอเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรนะครับ รับบทเป็นอบอุ่นนะครับในเรื่องครับ ในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็นโหความจริงเรียกว่าเป็น ผ่านศึกหนักมาเหมือนกันในเรื่อง จนได้แบบมาอยู่ ในแก๊งนี้ที่แบบเป็นนักเขียน
อืม
แต่อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เพราะว่ามัน มีหลายซีนหลายฉากเยอะแยะมากทำให้แบบผมเนี่ยตกอับ แล้วก็ผมเนี่ยค่อยๆเติบโตอีกครั้งหนึ่งใช่ใช่
ครับผมติวเตอร์กรพันธ์นะครับ ก็รับบทเป็นชาญนะครับ ก็ ชาญก็เป็นเหมือนนักเขียนนิยายอันดับหนึ่งของเว็บไซต์ YS ครับผมซึ่ง แล้วก็ นามปากกาของชาญก็คือสื่อเอเย่ครับ ซึ่งเป็นแบบเป็นนักเขียนนิยายที่แบบค่อนข้างแบบเก่งมากๆเพราะว่าเขียนนิยายได้แบบทุกแนวเลยครับผมแล้วก็ เป็นคนที่แบบมีความสามารถด้วยแบบด้าน ทางการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ก็คือเก่งทุกด้านเลยครับผม
แกเขาก็ชมตัวเองเกิน
ไม่นี่ชมชาญ
อ๋อชมชาญ
ชาญชาญชาญ
ต่อเลยค่ะ
อ่ะพี่มาร์คก่อนค่ะ
ครับผมชื่อมาร์คนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นพี่พายครับพี่พายในเรื่องจะเป็นหัวหน้าบรรณาธิการครับ character ของพี่พายก็จะ ดุ แล้วก็ดุเลย ซึ่งต่างจาก character ตัวจริงมาก
ฮะ
ยังไง
ไม่รู้ไปดูในเรื่องเอานะครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ จะมีความดุนิดนึง ซึ่งต้องไปดูว่ามันดุขั้นไหนพี่มาร์คก็นึกภาพจินตนาการความดุไม่ออกเหมือนกันครับผมก็รอดูครับ ฮะ
ยาย
ว่าไงนะครับคุณเจมส์
อ๋อครับผมงั้น ผมครับ สวัสดีครับผมเจมส์ครับ ก็รับบทเป็นโอโซนครับก็เป็น นักเขียนแบบว่า นักเขียนหน้าใหม่ไฟแรงครับ ก็เป็นหนึ่งในมหาเทพของ YS เหมือนกันครับ
อ่ะเขาเริ่มเก็บข้อมูลละ YS ออกมามีคำว่า
YS
อ่ะคนต่อไปเลยอ่ะมา
คู่นี้
สวัสดีครับ ชื่อโฟกัสปุญญวีครับรับบทเป็นจริงจังครับ เอ้า ก็อ๋อก็ตามชื่อตัวละครเลยครับก็เป็นแบบว่าคนจริงจังแล้วก็บอกว่าคู่เราจะพิเศษกว่าคู่อื่นกว่าที่แบบว่าที่ setting ก็เจอกันได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รอดูเอา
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 ก็ผมนะครับ
เสียงดังขึ้นหน่อยครับ
ครับผม ผม วิลลี่อนาวิลธิวัฒน์นะครับ ก็รับบทเป็นซินครับ มาจากชื่อจีนว่าซินเย่ครับ ก็เป็นหนึ่งในเทพ จริงแล้วเทพเนี่ยจะมีไม่บอกจำนวนดีกว่าว่าเทพมีกี่คน ให้ไปรอติดตาม แต่ว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในเรื่องจะมีนามปากกาว่าจิ้งจอกขี้เซาครับ ก็จะคู่กับ โฟกัสนะครับ ในเรื่องก็จะชื่อจริงจังครับ ก็จะไปเจอกันสถานที่ที่หนึ่งที่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน ให้ไปติดตามกันดูในซีรีส์นะครับใช่
สวัสดีค่ะโฟงนะคะ สุธิมาก่อเกียรติวันนี้ค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำเย็นค่ะ เป็นบรรณาธิการของเขาค่ะ
ของผม spoil แค่นี้เลยครับ บอสใหญ่
สวัสดีครับ ชื่อมินนะครับ เล่นเป็นมินเหมือนกันนะ เป็นเพื่อนของ น้องเจมส์ครับ
ชื่อมีนเป็นเพื่อนของโอโซน ถ้ามีนมินน่ะเป็นเพื่อนของเจม แล้วมินก็เป็นเพื่อนของโอโซนด้วยค่ะ เนาะ
สวัสดีครับชื่อวินนี่นะครับ รับบทในเรื่องเป็นวิน เป็นเลขาธิการของคุณชาญ สวัสดีครับ我在剧里面饰演阿 P，
อันนี้ก็คือชื่อในบทในเรื่องชื่ออา
然后我在剧里面是助的
ชา
餐的合作伙伴，然后发现他跟阿布里中间有一些火花，我然后找机会推进。
คือเป็นเพื่อนกับ ชาญนะคะแล้วก็เห็นว่าชาญกับอบอุ่นก็คือเป็น CP กันเขาก็จะเป็นเพื่อนคนที่คอยผลักดัน
อ่าฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วดิ โอเค
เป็นภาษาจีนก็ยัง spoil ได้เลิศสุด
ได้
เรียกว่าเขาเป็นเพื่อนของ
ใช่คือ
อาคินเพื่อนสนิท
ไม่เพื่อนของชาญ
เออใช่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 เขาชื่ออาคินเป็นเพื่อนของชาญ
ครับผมก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับผม
สวัสดีครับ ผมเปอร์นะครับชัยอนันต์ครับผมก็รับบทเป็นอินทัศก็คือตัวร้ายนี่แหละ ยังไม่บอกว่าจะเป็นยังไง
แกเปิดตัวแบบแรงเลยอ่ะ แกเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายที่รักเธอหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
โอเค
ก็นี้แหละเอาจริง ๆ มีหมดยัง หมดยังเพื่อนโคนัน
สวัสดีครับ大家好，我在剧里面呢饰演的是陈海，然后呢，他是一个比较成熟稳重老干部的一个形象。我的剧里面的台词不算很多，但每一句话都很精准的这么一个人物形象，希望大家可以期待一下我的表演，谢谢。
ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะนะครับ แล้วก็ที่ค่อนข้างจะมั่นคง ถึงบทพูดจะไม่ค่อยเยอะเนี่ยแต่ว่าทุกคำพูดออกไปจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็หนักแน่น
สุดท้ายแล้วค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมแบบคุณผู้ชมไม่ควรพลาด อ่ะประสบการณ์ชำระ
อ่ะ
เริ่มเลย
ครับ จากที่ผมได้อ่านบทมาค่อนข้างเห็นเหตุการณ์ แล้วก็เห็นไทม์ไลน์ทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า ซึ่งค่อนข้างทำงานกันหมายถึงว่าฝั่งเราค่อนข้างทำงานกันหนักมากจริงๆเพราะว่ามันมีหลายหลาย part มากๆในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูได้ดูไปมันจะมีหลายภาพมากๆ แล้วก็ทุกคนก็จะสนุกตามเรื่องราวในซีรีส์ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวหลายหลายเรื่องมากที่ทำให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ได้รับชมแล้วก็สนุกกับมันครับเพราะว่ามันมีหลายฉากมากๆจริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี ที่ไปถ่ายที่จีนนะอยากให้รอติดตามดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปถ่ายแบบที่เมืองจีนแบบเป็นสถานที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็เราอาจจะต้องแบบหลายฉากมากจริงๆครับ ผมนี่สนุกเลยฮะ อยากพูดฮะแต่ผมอยากพูดแต่ มันสนุกมากๆครับ
ให้ดูก็ได้อ่ะ
ผมมีฉากดึงดาบอะครับ ใช่
ยังไงนะ
มีดึงกับติวเตอร์ครับมีดึงกับชาญ
จริงหรือเปล่า ผมมีเหาะครับผม
ใช่
ผมบินได้
แกก็อย่าพูด
ใช่แล้วก็อย่าพี่สัตว์ใช่พี่สัตว์แบบให้ดึงดาบเฉยๆแล้วนะพี่สัตว์แค่ดึงดาบฮะดึงดาบเป็นแบบฉากจีนที่เราต้องดึงดาบ แค่นี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
อะไรนะคะ ขั้นตอนเหรอคะ ตอนนี้ถึงขั้นที่จะน่าจะไม่ได้น่าจะค่ะเปิดกองพรุ่งนี้
ใช่
เปิดกองพรุ่งนี้ก็มีการเตรียมตัวแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นการเปิดกองคิวแรก
ใช่แล้วก็ลองรอฝากตามแฮชแท็กในพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ Q1 ครับกับรักใต้บรรทัดนะครับ ขอบคุณครับ